ไปดูกิจกรรมในพื้นที่ 14 ภาคใต้บ้านเรานะคะ กับอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จังหวัดตรังนะคะ
ค่ะ
ก็จัดนิทรรศการกิจกรรมจิตอาสาระดับจังหวัดปี 2567 ค่ะ ที่แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ วัดประสิทธิชัย วัดท่าจีน ตำบลบางรัก อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะนายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดนิทรรศการกิจกรรมจิตอาสาระดับจังหวัดพ.ศ. 2567 ค่ะ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา นักเรียน เยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมโดยรัฐบาลได้ดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเป็นการร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดตรังจึงได้กำหนดจัดนิทรรศการกิจกรรมจิตอาสาระดับจังหวัดขึ้น ระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 กรกฎาคม 2567 เพื่อขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ และร่วมสร้างจิตสำนึก ปลูกฝังเด็กเยาวชน บุคลากร จากหน่วยงาน ราชการ เอกชน และประชาชนทั่วไป ให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีจิตสาธารณะ พร้อมที่จะช่วยเหลือชุมชนสังคมต่อไป โดยกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการในพระราชดำริ พระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอ และผลการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาของอำเภอทั้ง 10 อำเภอ การบรรยายประวัติศาสตร์ชาติไทย กิจกรรมจิตอาสา พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 10 เพื่อให้ความรู้แก่เด็กนักเรียนและเยาวชน เกิดการสำนึกรักต่อสถาบันหลักของชาติ